สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ สุไปซื้อของมาของใช้ในบ้านมาค่ะ แต่ไม่ได้ซื้อเยอะนะคะ ซื้ออย่างละนิดอย่างละหน่อยมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะว่า มีซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ซื้อน้ำมัน มาขวดหนึ่งค่ะ น้ำมัน 37 บาทค่ะ ซื้อน้ำมันนะคะ แล้วก็ซื้อแป้งมาแพ็คหนึ่งค่ะ แป้งเด็กนะ แต่ว่าสุใช้แป้งแบบนี้ ใช้ได้ สามอย่างแป้งที่ใช้ได้ มีแป้งนี่แล้วก็แป้งแคร์และแป้ง อะไรอีกอย่างหนึ่งมีสามอย่าง แป้งเย็นใช้ไม่ได้ค่ะ แพ้ค่ะ เหม็นมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ซื้อมาแพ็คหนึ่งนะคะ แล้วก็ เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะเริ่มแห้งแล้วผิว ซื้อนีเวียมา ขวดหนึ่งนะคะ ซื้อนีเวียมาขวดหนึ่ง แล้วก็
พอนี่นะ
ของใช้ประจำวันเนาะ
เอาห้อง
ที่เราต้องใช้อยู่แล้วเนี่ย
สวัสดีครับ อุ้ยช้อปปิ้งมาเพียบเลย
ซื้อของใช้ซื้อของใช้
คนละครึ่งเหรอแม่
ว้ายตายแล้วอื้อหือ กลับที่บ้านหมดพอดีเลย
เอาตังมาเลยขายห้า อย่าเพิ่งแม่กำลังไอ้นี่อยู่ สวัสดีค่ะนี่ค่ะ น้ำยาซักผ้าค่ะ ซื้อมาแล้วก็ซื้อมาอีก อันนี้อะไร อันนี้น้ำยาปรับผ้านุ่ม
ไฟลาย
อันนี้น้ำยาซักผ้าค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
โอ้โหที่ไหนแม่
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อืม
ร้านซีเจไงเปิดใหม่ไง
เหรอ
ซีเจเปิดใหม่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปซื้อสิเขาลดวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
โอ้ เออ
เอ้าเหรอ
ราคากลับ เดี๋ยวไปช่วย
มันได้ทุกคนไหมแม่
ได้ทุกคน
เหรอ อย่างนี้ก็ไปซื้อได้เยอะเลยเนี่ยเรามีตั้งหลายคนอ่ะ
โอ้ย
ก็ใช่ดิ
เป๋าว่าเกือบร้อยแล้ว75 79ลด
ปกติมันเท่าไหร่มัน70
อืม
เอ้ย
70กว่า
เนี่ยสองอันเนี่ย70 75
เหรอ
อ๋อ
บาท
อุ้ยเออพี่ไปซื้อ ไม่ใช่
มันได้สิทธิ์ทุกคนไหมเนี่ยแม่
ได้สิทธิ์ทุกคนถึงวันนี้วันสุดท้าย3 วันไงเขาเปิดร้านใหม่ไง
อ๋อ ก็คือเขาลดในห้างเลยใช่ไหมลดในนั้นเนี่ย
เออ
ใช่
อ๋อวันนี้วันสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ช่างกล้าเนาะ
แต่ที่เกิดขึ้น
พี่น้องกันอีกเวนไป
นี่ทำก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวไม่มีตังค์ทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เริ่มขอแม่แม่เขา
นี่ก็แฟบ
เดินเข้าแล้ว
นี่ก็แฟบ อะไรเนาะเป่าเป่าเป่า
เออเอา ต้องเกรงใจกับก๋วยเตี๋ยว
เอาไว้อันนี้ไว้ซักกางเกงเนาะ อันนี้ไว้ซักกางเกงค่ะ ซักถุงเท้าซักกางเกง แต่น้ำยา สบู่ดั้งเดิมสีเขียว แต่ว่า สุชอบสีเนี่ยค่ะ ใช้ได้สีนี้ หอมชื่นใจค่ะ ใช้แต่สีนี้นะคะ สีอื่นใช้ไม่ มันไม่รู้สิ ไม่ชอบใช้สบู่ยี่ห้ออื่นเนาะ เคยใช้แบบนี้แต่ว่าเป็นสีเขียว
หอมไหมแม่
หอมสิ สีเหลืองหอมอยู่
หอม อืม
ไม่ชอบใช้อย่างอื่นเนาะ
ครับนกแก้ว <laughs> เพศสัตว์ใช่
แป้งก็ใช้ยี่ห้อ
นกแก้ว <laughs> เพศสัตว์ใช่
แป้งก็ใช้ยี่ห้อ ใช้ได้แค่ 3ยี่ห้อ
ครับผม
<laughs> แพ้ แล้วก็มีครีมนวดผม ซันซิลค่ะ แต่ว่ายาสระผมซื้อมาแล้วมัน ซื้อมาขวดปั๊มแล้วมันยังไม่หมด แต่ครีมนวดมันหมดก่อน ก็เลยซื้อครีมนวดมานะคะ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้นะคะ อายิโนโมโตะที่ขาดไม่ได้นะคะ ต้องซื้อไว้เป็นประจำเลยค่ะ นอกนั้นก็ของหลาน ขนมใส่ไปใส่ตู้เย็นหมดแล้วมั้งขนม มาถึงก็แกะเลย มาม่าหมดไปห่อหนึ่งแล้ว แล้วก็มีนม ซื้อนมมาแพ็คหนึ่งแกะแล้ว ซื้อนมมาแพ็ค ซื้อแลคตาซอยมา หลานชอบกินแลคตาซอย ซื้อแลคตาซอยมาแพ็คหนึ่งค่ะ แกะแล้ว แกะใส่ตู้เย็นละ แกะละ มาใส่ตู้เย็นเนาะ แล้วก็ซื้อยาคูมาแพ็คหนึ่ง ยาคู นมเปรี้ยว ซื้อมาแพ็คหนึ่งค่ะ หลานมาถึงก็แกะใส่ตู้เย็นเลย แล้วไม่ทันได้ไอ้นี่เลย นะคะ ที่ นี่อ่ะลูกอม ลูกอมอะไรคะ ลูกอมแตงโม นี่แตงโม <laughs> แตงโม แล้วก็มีอะไร สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ ซื้อมา4ถุงใช่ไหม อย่างละ2ถุง ซื้อมา4ถุงอ่ะ เปิดตู้เย็นทั้งวันเลยค่ะ เปิด เอานี่ไปใส่ตู้เย็นไว้ ลูกอม แล้วก็ไปเปิดตู้เย็นทั้งวันเลยค่ะ หมดเมื่อไหร่แล้วค่อยก็จะไม่เปิดแล้ว ตอนนี้เปิดอยู่นั่นแหละ นะคะ วันนี้ก็จ่ายแค่นี้ก่อน เดี๋ยวสิ้นเดือนก็จ่ายมาอีกรอบนึงเนาะ นี่ก็ใช้ถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ แต่ที่ถูกใจมากคืออันเนี้ย ปกติมัน75หรือ79ไม่แน่ใจเนาะ แต่นี่เขาขาย2อันน่ะ 2อัน79บาทหรือ70สุจำไม่ได้เนาะ เนี่ย เขาเปิดร้านใหม่ไง แล้วเราก็ไปทำบัตรสมาชิกเนาะ ทำบัตรสมาชิก น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มก็ โอ้ ไม่ได้เอามาอยู่หลังบ้าน เอาไปเก็บไว้แล้ว ซื้อผงซักฟอกมานี้ไว้ใช้ซักรองเท้า ซักถุงเท้า ซักกางเกงที่มันสกปรกเนาะ แต่ว่าพวกน้ำยาซักผ้าเนี่ยมันซักเครื่องมันก็ง่ายเนาะ เพราะว่ามันไม่เป็นคราบ เนื้อหอมดีนะคะ อันนี้หอม คุโนโมะ มันก็ถูกดีถ้าเราซื้อยกแพ็คมันก็จะถูกเนาะ หนาวแล้วเราก็ ซื้อ นี่ก็ใช้ไปอีกนานเลย ใช้ไปอีกนานเนาะ นี่ก็แค่นี่ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะว่า วันนี้ สุไปซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามฝาก Subscribe ให้สุด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ